เนี่ยครับทำออกมาได้แต่ดูโคตรยากอะ่ะ เล็กมากอะ่ะ จนต้องใช้สีมาช่วยละ เห็นหัวม้าเห็นขาม้าไหม เห็นหมวกที่พ่อตากเลย เห็นหัวม้าไหม ผมซูมให้ เห็นหัวม้าไหมเห็นขาม้าไหม ทำออกมาได้หมดนะแต่ดูยากเหลือเกิน ต้องใช้สีมาแต้มช่วยแล้วเนี่ย อืมเปิด ทำออกมาได้หมดนะ กระนงกระหนกแต่เล็กมากอะ ตาผมจะไม่ไหวเอานะ ถ้าไม่ได้โทรศัพท์มันผมมองไม่เห็นเลยนะ เล็ก ต้องเอาสีมัน แต้มแต้มตบตบหน่อยแล้วกัน จะดูออกไหมเดี๋ยวผมลองเอาสีแต้มดูเห็นขามาไหม โอ้ดูยากเก่งอะ อืม โอเคครับ มีน้ำด้วยล่ะก็เลยเงาเงา โอเคครับ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะลายออกมาชัดเจนขึ้นนะ เห็นไหมเห็นดาบเจ้าพ่อตากเห็นขาม้าไหม มีน้ำนี่แหละ หมวกเจ้าพ่อตาก ทำมาได้หมดแต่กระหนกกระหนกเห็นกระหนกสามตัวไหม เนี่ย ทำมาได้หมดนะครับ ถือว่าโอเคเลยแต่ดูยากเหลือเกินต้องเอาสีมาช่วยแต้มละ โอเคครับ ขอจบงานครับผม โอ้ยยุงกัดหยุดแล้ว ล้างเครื่องเก็บนอนแล้วครับไปแล้ว ขอให้พระเจ้าตากคุ้มครองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันทีแสงไม่ดีด้วยล่ะครับ ผมก็พยายามเพ่งดู โอเคครับฝันดีครับขอให้พระเจ้าตากคุ้มครองทุกคนนะครับ หยุดแล้วอยู่สวนหายเก้าเหรียญข้อหอมลพบุรีแต่รับพุทธศิลป์ สาม ดีครูโนตลพบุรีรับสอนรับงานศิลปะศูนย์เก้าสองสี่แปดห้าสี่เก้าสามห้ายุภูแม่งเหล็กนะครับสวัสดีครับทุกคนเจ้าพ่อตากคุ้มครองครับ